ไม่ทันแล้วล่ะพี่
แต่เขามาขาวอ่ะ
ตาล็อกนะ
รอยิงเขาขึ้นเข้ามาจากไหนนะ
โอ้มาหน้าเลยใครวะบ้านดำเนี่ย
แค่อะไรวะแค่อาม่าเหรอ
ตายตายตาย
ผมหลังไฟแล้วเดี๋ยวไปเข้ามาในสองกัน
เฮ้ยเหลือคิวพิเศษตัวเดียวฮัลโหล
เดี๋ยวยังเอาไม่ได้บ้านหนึ่งเคาะ บ้านหนึ่งเยอะ
ใคร ฮัลโหลประเทศไทยใครก็ได้ ตายอีกหนึ่ง
ช่วย
ตาย
ช่วยนนท์ช่วยนนท์หน่อย เออตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ตาย
บ้านฟาร์มมีตัว
ขอยาหน่อยเพื่อนAT03เจมส์ ขอเก็บยาก่อน
พี่เจ
ไอ้ที่ตายเลย
ถ้าผมบอกให้เพื่อนเก็บ SP นี้ได้ปะ
ที่ไหน เก็บที่ไหน ดีแต้ม ได้ก็ดีแต้มไปก่อนเลยครับ
ได้ไฮไลท์เลย พี่ว่าจะดี
จะหมด
โอ้ยค้าง
ถ้าได้สไนก็เอาไปก่อน
ไปด้วยหรอ
เดี๋ยวนี้เข้ามาเลย
โอเค
ปุ๊กตาย
ตาย มันเกิดเยอะเลยขึ้นไปดักบนหินเจ็ดน้อยก่อน
เอาให้หมดเอาให้หมด
ดักบนหินเจ็ดน้อยก่อนเลย
เดี๋ยวเต้ยขึ้นมาเห็น
เขาวิ่งเข้าเมืองก่อน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขึ้นไปดักก่อน
ใครดักเกิดเลย
ขึ้นไปดักเกิดก่อน
เกิดน้อย ไปก่อน
เรื่องว่ะ
ตาย
เหลืออีกตัวเต็ม โอ้โหป้าเซ็ง ลังไปหาใครเก็บของอ่ะ
ใครอยู่
พี่ฟุกระวัง
เปมอยู่สอง แข่งไว้ก่อน
เฮ้ยใครอยู่แดงสองออกมาได้ป่ะอยู่บ้านดำมาคิว เปีย เอาเรื่องว่ะพี่ฟุ๊ก
หมดแล้วหมดแล้ว
เอ้าตายพร้อมกันไอ้เหี้ย
อุ้ยเกิดสองเกิดสองล็อกไว้ล็อกไว้
เงือบ
ฮัลโหลใครอยู่บ้านดำมาเก็บพีดี
ตายหนึ่งเอพีตาย
สวยเจ็บ
ไปเลยสวยเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย